โลกร้อนเรารุก โลกลุกเราเปลี่ยน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะเชื่อว่าพลังของเราเปลี่ยนโลกได้จริง ไทยPBS ชวนร่วมมองอนาคตเมืองที่ดีไปด้วยกัน ในกิจกรรม Green Active โลกร้องเรารีแอค งานที่จะย่อยข้อมูลให้ทุกคนเข้าใจง่ายและสนุก ที่นี่คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ช้อปปิ้งแบบใหม่ กับนิทรรศการ Green Series ร้านสะดวก Act ที่จะทำให้คุณเห็นตัวเลข carbon footprint แบบเรียลไทม์ ตื่นตากับ Immersive Experience Green Active Podcast พื้นที่ให้ทุกคนได้พูดคุยเรื่อง Climate Action Green Awakening เปิดประเด็นโลกร้องในโรงภาพยนตร์ รวมถึงกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย มาร่วมสร้างพันธสัญญาว่าเราจะรักษาและเปลี่ยนแปลงโลกไปด้วยกัน พบกันวันที่ 28 กันยายน ถึง 4 ตุลาคมนี้ ณ ไทยพีบีเอส ถนนวิภาวดีรังสิต เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนร่วมงาน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางออนไลน์ของ The Active และ Thai PBS